ตาหน้ากูเปิดเพลง
จบแล้ว
epic ได้เอาง่ายๆเลยตอนนี้ Epic Time รู้จักไปซะไอ้สัส Now is the epic time
คินเด็ดแม่งก็ขี้โกงเหมือนกันนะเนี่ย
กูจะใช้เอ๊ะ รอบนี้กูควรจะใช้เพลงอะไรดีนะ จูได
น่าจะเปิด
จูไดเดียวจูไดเดียวจูไดเดียว เราเนี่ยเราจะปิดเกมเราจะใช้เพลงจูไดกัน มันต้องคิด เพราะว่า ถ้ามันคิดนานอย่างเงี้ยแสดงว่ามันกำลังคิดอยู่ว่าจะทำยังไงกับไอ้763ดี คิดว่าไง ถ้าจะบล็อกก็เราก็จะบล็อกกระลอก ถ้ามันมี buff พี่ก็จะ buff สวน ถ้ามันเป็น3-2 buff สวนไปมันเราก็ชนะอยู่ดี แล้วก็ เลเวลหมดประโยชน์แล้ว
No looking back.
คินเด็ดด้วย
There's still much
เอาคิดเด็กไปบล็อก 35นะ
Be still.
แล้ว31เราจะบล็อกไหมหรือว่าปล่อย
บล็อก
บล็อกใช่ไหม บล็อกตัวไหนก็ได้นะ
เออตัวไหน
เอาเป็นตัวหลังแล้วกัน ถ้า ไม่มีอะไรผิดพลาดน่าจะโอเค ลองดู คือเลเว่นอะทิ้งได้เลยถ้ามันจะเอาไอ้นี่ให้ตายพี่ลงใหม่ได้ กระลอกมึงแตกแค่นั้นเอง แต่ถ้ามึงไม่อยากให้กระลอกมึงแตกมึง buff กระลอกแล้วกูก็ buff สวนมึงกระลอกมึงก็แตกอยู่ดีเลเว่นกูก็รอด มานามึงมี5มึงทำอะไรมึงคิดเลย คือต่อให้มึง buff 3-2กูก็คิดว่ามึงใช้ได้แค่ใบเดียวเท่านั้นแหละ จิตวิทยาล้วนๆเลย นั่นแหละกูว่าแล้ว เซลล์สมองอันอัจฉริยะของกูน่ะ
ขวา
<laughs> เซลล์สมองอัจฉริยะของกูน่ะ มันคิดคำนวณไว้แล้ว เป็นไงเพชรเป็นไงเพชร พี่เดาถูกไหมพี่เดาถูกนะจริงๆ ที่เดาได้แบบอย่างแม่นยำอ่ะครับ โกรธกว่านี้ก็
มีเจนส์
เวนเจนซะ มันถึงเวลาจบแล้วเพราะว่าสองมานาเกไม่มีดีนายใส่เวนเจนยังไงล่ะไอ้โง่ แหกไปซะเถอะอาเซียของแกนะ เพลงมา มันจบแล้ว
เต็มของผมโยนเลย
เพลงมา เพลงจูไดมาโอ้โหโคตรเข้าเลย ไม่ไง โอ้โหโคตรเข้าอ่ะแม่ง เดี๋ยวเวลาเลยเพชร จัดการมัน ฉันจะใช้ Elemental Hero กระลอกแมน จงตี
ปี
ไอ้เหี้ย น้ำตากูจะไหล เฮ้ยมันอีพิกมากเลยนะเนี่ย
ไม่ได้เข้าห้องเลยไม่ได้ยินแล้วไม่ได้เปิด stream ไม่ได้ดู
เพลงมันจบไปแล้ว
เดี๋ยวไปดูย้อนหลัง
<laughs> เพลงมันจบไปแล้วเพชรเอาอีกรอบ
นี่เนี่ยนี่ก็ถ่าย ถึงไอ้ยอมจะก็รอด
โอ้โหเป็นโมเมนต์ที่น้ำตากูจะแตก